เฉลยข้อสอบ ITPEC เดือนเมษายนและตุลาคม ปี สองพันเจ็ด นายธวัฒน์ ไชยเกตุ ECP สาม เอ็น ข้อที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายน ข้อใดต่อไปนี้อธิบายเกี่ยวกับหน่วยความจำแคชได้เหมาะสม แคชคือหน่วยความจำหลักภายในชนิดหนึ่ง มีขนาดเล็กมีความเร็วสูง จากโครงสร้างหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการจัดการโครงสร้างแบบลำดับชั้น หน่วยความจำแคชเป็นลำดับชั้นที่จัดลงมาอยู่ในชั้นสูงสุด ซึ่งแคชมีหลายระดับ เรียกว่าแคชระดับ แอล หนึ่ง แอล สอง มักถูกเชื่อมต่อเข้ากับหน่วยความจำหลัก ซึ่งมักถูกซ่อนเอาไว้จากผู้เขียนโปรแกรม แม้กระทั่งตัวโปรเซสเซอร์เองจะทำงานอัตโนมัติ ซึ่งสั่งการให้ทำงานตามคำสั่งที่ต้องการโดยตรงไม่ได้ จึงเปรียบเสมือนบัฟเฟอร์เล็ก ๆ ระหว่างหน่วยความจำหลักกับรีจิสเตอร์ในโปรเซสเซอร์ หน่วยความจำแคชสร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นหน่วยความจำที่ทำงานได้เร็วที่สุด และเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานความจำหลักโดยตรง ในเวลาเดียวกันก็ต้องการให้มีขนาดใหญ่ที่สุดราคาไม่แพงจนเกินไป แสดงให้เห็นถึงความเร็วของคอมพิวเตอร์มีหน่วยความจำหลักที่มีความเร็วต่ำ เปรียบเทียบกับความเร็วของ ซี พี ยู ที่มีปริมาณมาก และมีหน่วยความจำแคชที่เร็วกว่าแต่มีขนาดเล็ก โดยปกติหน่วยความจำแคชจะเก็บสำเนาของข้อมูลบางส่วนในความจำหลักเอาไว้ เมื่อโปรเซสเซอร์ต้องการอ่านข้อมูลจำนวนหนึ่งเวิร์ดในหน่วยความจำข้อมูลส่วนนั้นจะถูกตรวจสอบว่ามีอยู่ในแคชหรือไม่ ถ้ามีจะนำข้อมูลในแคชไปใช้ ถ้าไม่มีจะเกิดการคัดลอกสำเนาข้อมูลหนึ่งบล็อกจากหน่วยความจำหลักมายังแคช แล้วจึงนำเวิร์ดที่ต้องส่งต่อไปให้โปรเซสเซอร์ในภายหลัง เนื่องจากปรากฏการณ์การอ้างอิงในพื้นที่เดียวกัน จะทำให้การอ้างอิงข้อมูลในหน่วยความจำครั้งต่อไป เป็นการอ้างอิงเดิมหรือตำแหน่งใกล้เคียงจุดเดิม ดังนั้นการคัดลอกข้อมูลหนึ่งบล็อกจากหน่วยความจำหลักมายังแคช จะสามารถถูกนำไปใช้งานได้ในระยะหนึ่ง ก่อนจะมีการคัดลอกข้อมูลในครั้งต่อไป โครงสร้างนี้ แคชเชื่อมต่อกับโปรเซสเซอร์ผ่านสายสัญญาณสามสาย ได้แก่สายที่บอกตำแหน่งที่อยู่ สายควบคุมการทำงาน สายสัญลักษณ์ข้อมูล โดยบอกตำแหน่งที่จะเชื่อมต่อกับบัฟเฟอร์ ซึ่งเชื่อมต่อกับสายบัสหลักของระบบที่นำไปสู่หน่วยความจำหลัก เมื่อสามารถค้นพบข้อมูลที่ต้องการในแคช เรียกว่าแคชฮิต บัฟเฟอร์สำหรับข้อมูลและตำแหน่งข้อมูลจะถูกสั่งไม่ให้ทำงาน และสื่อสารจะเกิดขึ้นระหว่างโปรเซสเซอร์กับแคชโดยไม่มีการบัสหลัก แต่ถ้าไม่สามารถหาข้อมูลที่ต้องการในแคชได้ ตำแหน่งที่อยู่ข้อมูลที่ต้องการจะถูกส่งเข้าไปในบัสหลัก ข้อมูลในหน่วยความจำหลักจะถูกส่งมาที่บัฟเฟอร์โปรเซสเซอร์และเข้าเก็บไว้ในแคชตามลำดับ ตอบ ซี ในวิธีการหนึ่ง เมื่อดำเนินการคำสั่งการเขียนข้อมูลจะถูกเขียนไปยังแคชทั้งสองหน่วยความจำและหน่วยความจำหลัก ในวิธีการอื่นข้อมูลจะถูกเขียนไปยังบล็อกเท่านั้น แคชและบล็อกจะถูกแก้ไขจะถูกเขียนกลับไปยังหน่วยความจำหลักเฉพาะเมื่อถูกแทนที่ ข้อที่ยี่สิบสาม เดือนเมษายน ระบบ เอ และ บี ซึ่งมีเวลาในการเข้าถึงแคชและหน่วยความจำหลัก ถูกแสดงในตารางเมื่อโปรแกรมบางโปรแกรมทำงานในระบบเหล่านี้ อัตราส่วนการเข้าชมแคชและเวลาในการเข้าถึงมีประสิทธิภาพจะเหมือนกันทั้งสองระบบ อัตราส่วนการเข้าชมแคชในกรณีนี้คืออะไร วิธีทำ เวลาการเข้าถึงของ เอ เท่ากับเวลาการเข้าถึงของ บี จากสมการ สิบห้า คูณอัตราส่วน บวก ห้าสิบ คูณ หนึ่ง ลบอัตราส่วน เท่ากับ สิบ คูณ อาร์ บวก เจ็ดสิบ คูณ หนึ่ง ลบอัตราส่วน อาร์ คืออัตราส่วน จะได้ อัตราส่วนเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ตอบ ดี ข้อที่ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมสำหรับการใช้หน่วยความจำ ตอบ บี การแบ่งหน่วยความจำหลักออกเป็นหลายที่เก็บและเร่งการเข้าถึงที่อยู่ตามลำดับในหน่วยความจำ ลำดับของหมายเลขหน้าเสมือนที่แสดงด้านล่างที่เกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีหน่วยความจำเสมือน สาม สี่ สอง หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หก สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง ในคอมพิวเตอร์มีขั้นตอนการเปลี่ยน แอล อาร์ ยู หน่วยความจำหลักที่มีความจุห้าหน้าสำหรับโปรแกรม แต่ละหน้าว่างในตอนแรกอัตราการเข้าชมหน้า เปอร์เซ็นต์ของจำนวนครั้งที่พบหน้าอ้างอิงในหน่วยความจำหลัก คือปัดเศษค่าจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุด วิธีทำ ลำดับข้อมูล เข้าก่อน สาม สี่ แล้วไป สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง หก สาม สี่ สอง หก สี่ สาม สอง หก สี่ จะเกิดฮิต เจ็ด สาม สอง หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หก เจ็ด หนึ่ง สาม สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง สอง หก สาม จะเกิดฮิต ห้า หนึ่ง สอง หก สาม ห้า หนึ่ง สอง หก สาม ห้า หนึ่ง เกิดฮิต สอง หก สาม ห้า หนึ่ง สอง ฮิต สาม หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ฮิต ลำดับห้ามีห้าหน้า จะเกิดฮิตทั้งหมดห้า ห้าหน้า ลำดับเรโชเท่ากับห้าหารสิบห้าเท่ากับสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอบข้อบี เท่ากับสามสิบสาม ข้อที่สามสิบสี่ เดือนเมษายน ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมเกี่ยวกับบทบาทของเชลในระบบปฏิบัติการ ตอบ ซี มันตีความคำสั่งที่ป้อนโดยผู้ใช้ และคำสั่งให้ระบบปฏิบัติการดำเนินการฟังก์ชันที่เกี่ยวข้อง ข้อที่สามสิบห้า เดือนเมษายน เงื่อนไขใดต่อไปนี้ อ้างถึงฟังก์ชันที่ปรับที่อยู่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับที่ตั้งภายในโปรแกรม เพื่อให้สอดคล้องกับตำแหน่งโหลดเมื่อโปรแกรมอยู่ในโหลดลงในหน่วยความจำหลัก ก่อนทำการประมวลผลหรือไม่ ตอบ ดี รีโลเคชัน การย้ายที่ใหม่ ข้อที่ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม ซี พี ยู มีหน่วยความจำแคชสี่บล็อก ซึ่งใช้อัลกอริทึมการเปลี่ยน แอล ยู อาร์ ใช้ล่าสุดน้อยที่สุด บล็อกหน่วยความจำใดถูกเก็บไว้ในหน่วยความจำแคชหลังจากดำเนินการตามลำดับการเข้าถึงบล็อกในหน่วยความจำต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม ทีนี้ เมื่อเริ่มต้นการเข้าถึงหน่วยความจำบล็อกแคชทั้งสี่นั้นจะว่างเปล่า จะถูกใช้ตามลำดับจนกว่าบล็อกทั้งหมดจะถูกครองไว้ กล่าวอีกหนึ่งนัย บล็อกแคชจะประกอบด้วยบล็อกหน่วยความจำ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากการเข้าถึงหน่วยความจำสี่บล็อกแรก บล็อกหน่วยความจำถูกเก็บไว้ในหน่วยความจำแคช หลังจากดำเนินการตามลำดับการเข้าถึงบล็อกหน่วยความจำ หนึ่งสองสามสี่ห้าสองห้าสี่หนึ่งห้าสองสาม Cache Content L R U to M R U หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ห้า สามสี่ห้าสอง สามสี่สองห้า สามสองห้าสี่ สองห้าสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสองสาม ตอบข้อ บี หนึ่งห้าสองสาม ข้อที่ยี่สิบหก เดือนตุลาคม ข้อใดต่อไปนี้อธิบายถึงวัตถุประสงค์ของหน่วยความจำแคชที่ใช้โดยโปรเซสเซอร์อย่างเหมาะสม ตอบ เอ เพื่อชดเชยความแตกต่างระหว่างความเร็วในการเข้าถึงหน่วยความจำหลักและความเร็วโปรเซสเซอร์ ข้อสามสิบสาม เดือนตุลาคม ฟังก์ชันใดต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการงานระบบปฏิบัติการ ตอบ เอ ซี พี ยู Allocation ข้อใดต่อไปนี้มีคุณสมบัติที่รองรับฟังก์ชัน OS ที่จำกัดอย่างน้อยที่สุดเท่านั้น เช่น การจัดการหน่วยความจำ และการจัดการกระบวนการ และฟังก์ชันอื่น ๆ ของ OS เช่น ระบบไฟล์ถูกใช้เป็นระบบกระบวนการเซิร์ฟเวอร์ ตอบ เอ ไมโครเคอร์เนล